สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร AB Collagen ผสมรังนกแท้เพื่อสุขภาพ
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากดันค่ะ
เห็นอยู่ตรงหน้านะครับก็คือ AB Collagen
อืม
AB Collagen นี่เป็นคอลลาเจนที่เป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวของประเทศไทยนะ
ทำไมคะแม่
ที่ใส่รังนก
โอ้โห ไม่เคยเห็นเจ้าไหนเขาทำเลย
ใส่รังนกแล้วก็ใส่คอลลาเจนเกรดพรีเมียม
ค่ะ
แล้วก็ใส่วิตามินซี
อื
ปกติเนี่ยคอลลาเจนเนี่ยเขาจะกินเพียวๆแต่ว่าเคยถามคุณหมอบอกว่าถ้าเกิดมีวิตามินซีเข้าไปเสริมเนี่ยมันจะทำให้การทำงานของคอลลาเจนเนี่ยทวีคูณเข้าไปอีก
ม อ่า โอ้มันจะช่วยกันโอ้ดีจังเลย
ใช่ มันจะช่วยกันเวลาหนูกินเนี่ยต้องกินวิตามินซีเข้าไปด้วยนะ
อ๋อ มันถึงจะเห็นผลไวนะแม่เนาะ
ใช่แต่ว่าตอนหลังหนูไม่ต้องซื้อแล้ว หนูก็กิน AB คอลลาเจน
อ๋อเขารวมไว้เลย
เขารวมให้เรียบร้อยเลย ปวดข้อปวดเข่าต้องไปนวดบ่อยปวดกระดูก
ดีอ่ะ อ๋ออ๋อ
แล้วก็ผิวพรรณไม่ดี ผิวพรรณไม่สวยผมร่วงผมไม่แข็งแรง ตาแห้งเล็บเปราะบาง กระดูกโดนแล้วมันก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บปวดขาปวดเข่ากำลังจะผ่าตัดกระดูกหรือหลังผ่าตัดเนี่ย
อืม ค่ะ
ต้องกิน AB คอลลาเจนนะฮะเพราะว่าเขาจะช่วย
อ๋อ ค่ะ
คอลลาเจนเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันประหลาดมาก มันผลิตมากๆเลยเนี่ยตอนที่เรายังเป็นเด็ก
ค่ะแม่
พอเราอายุ 25 ไปเสร็จปั๊บเนี่ยมันเริ่มผลิตน้อยลงน้อยลงเราไม่รู้ตัว
อ๋อ ค่ะ
มันรู้อีกทีคือแก่แล้ว
เหี่ยวแล้ว
เหี่ยวแล้ว แต่มันก็ช่วยได้เพราะว่าผิวเราพอมันเหี่ยวเนี่ยมันเป็นอิลาสติน
ค่ะ อืม
พอมันคอลลาเจนเข้าไปปุ๊บมันก็จะสานให้แข็งแรงเหมือนเดิม
อ๋อมันกลับมาได
ถูกต้องฮะ
้
แล้วก็ลดปัญหากระฝ้าจุดด่างดำด้วยนะ พวกคอลลาเจนเกี่ยวกับผิวด้วยนะ ผิวนะ100%แต่จริงๆ แล้วมันช่วยในเรื่องของกระดูกเนี่ย
อ๋อ
100%เช่นเดียวกัน
ค่ะแม่
วันนี้นะฮะ ต้องบอกไว้ก่อนใครอยากทาน ทานง่ายไหมง่ายมาก
ยังไงคะแม่
ผสมอาหาร
ได้หมดเลย
ข้าวต้ม แกงเขียวหวาน ต้มยำใส่เข้าไป
โอ้ได้หมดเลย
ใส่เข้าไปได้ทุกมื้อคุณผู้ชมนะ ใส่ไปได้ทุกมื้อเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หรือบางคนบอกว่าอยากทานกับน้ำเปล่าได้ไหม ตอบได้เลยว่าทานได้
ต้องรอให้มันละลายก่อนเนาะ
ละลายแป๊บหนึ่งก่อน พอมันละลายเสร็จปั๊บเราก็ทานได้เลย
ค่ะ ค่ะแม่
แต่พี่ก็บอกเลยนะว่าของเขาราคาไม่แพง
จริงไม่แพง
วันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
สำหรับวันนี้ค่ะ ถ้าคุณรับ AB Collagen ซื้อ 1 กระปุก แถมให้อีก 1 กระปุก แล้วก็ยังแถมให้อีกนะคะ กับขนาดพกพาให้อีก 1 กระปุก รวมมูลค่าอยู่ที่ 3,870 บาท แต่ถ้าคุณสั่งซื้อวันนี้พิเศษเลยค่ะ เหลือ 990 บาท สนใจโทรเข้ามาได้เลย
เห็นล่ะ
065-594-1925 ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ 065-594-1925 หรือจะแอดไลน์มาสอบถามก็ได้ค่ะ ที่ AB Collagen 1ค่ะ
ยังบอกแล้วไงว่าเขาขายราคาไม่แพงถ้าเป็นเจ้าอื่นอยู่ที่ประมาณสัก3-4 พัน
โอ้โห
บางเจ้า 5,000เขาเหลือแค่ 900 กว่าบาท
แต่นี่เขาให้พิเศษเลย ใช่ค่ะ
ไม่แพงแล้วเขาเป็นเจ้าเดียวที่ใส่รังนกและวิตามินซีนะฮะ
ค่ะ
AB คอลลาเจนจำไว้เลยนะฮะ อะไรอะปังเหรอปังไม่ไหวแล้วรวมเทรนอะไรอะลูก
ปังไม่ไหวอ่ะ เป็นการแต่งตัวของคุณเขื่อนนั่นเองนะแม่
อ๋อเขื่อนเคโอติกทำไมวันนี้แต่งหญิงอีกแล้วเหรอ
คือมันเป็นเทรนด์นะคะ เป็นเทรนด์ใหม่มาแรงเลยก็คือ gender neutral นะคะ ก็คือเป็นการแต่งตัวแฟชั่นแบบไม่จำกัดเพศนะคะคือไม่ว่าจะแต่งลุคไหนเนี่ย
อ๋อเหรอคะ เหรอคะ
บางทีก็แมนๆก็ดูดีนะ หรือว่าจะ mix and match เอาเสื้อผ้าของผู้หญิงมาใส่ก็รอดเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางดาราเดลี่เขาก็เลยมีการรวบรวมเอาลุคแบบว่าเลิศๆนะคะของคุณเขื่อนมาให้ชมกัน
อืม เหรอค่ะ อืม
ก็จะมีชุด
แต่ โทษนะคะขอนิดนึงนะฮะ
ยังไงแม่
ตัดไปที่ภาพแรกได้ไหมคะ กูนึกว่าไอ้อภิสดานี่แหละ
โอ๊ย แม่เอาเหมือนนะ
พี่แรกกูนึกว่าไอ้อภิสดา
คล้ายคล้าย
ทำไมไอ้แต่งเป็นกระเทยเอาเขื่อนเหรอ
เฮ้ยคล้ายจริงๆนะ
ก็ฉันบอกแล้วเหมือนไอ้อภิสดา
เนาะแบบจมูกโด่งปากแดงอะไรแบบนี้นะ
เออ
เหมือนจริงแม่แต่ก็จะมีหลายลุคนะคะ
เออ
นอกจากลุคนี้ก็จะมีลุคแบบสบายๆนะคะ ไปเที่ยวกับเพื่อนอย่างลุคนี้นะคะก็เป็นลุคที่แจ่มว้าวด้วยการจับเสื้อ
ค่ะ
crop นะคะ แม่ต้องใส่เสื้อ crop นะ แบบนี้นะจะได้เก๋ๆมาสคาร่า
แม่ไม่กล้าใส่ตัวเขาให้คนข้างในห้องนั้นใส่ โอ้โหว่าลงพุงแน่นอน
<laughs> เฮ้ย ตอนนี้เขาเริ่มมีแบบซิกแพคมาแล้วนะ
ซีซีแม่
นี่เลยเสื้อ crop สีมัดย้อมเอวลอยนะคะทำไม
มาเปิดให้ดูจะอ้วกอ่านข่าวก่อนนี้มาเปิดเลยให้ฉันดูฉันจะอ้วกอ่ะต่อ
<laughs> แล้วก็ยังมีอีกหลายลุคนะแม่อย่างลุคที่หนูชอบมากๆก็คือเขามาในแนวแบบโลกแฟนตาซีไงเป็นแบบเจ้าหญิงดิสนีย์อะไรแบบนี้ก็คือจะเป็น
ยังไงคะ ไม่อย่างนี้นี่ เป็นไงครับอ๋อ
costume ที่จัดแน่นมากจัดเต็มมาในลุคของเงือกน้อย
อืม
Little Mermaid นะใส่นี่นี่นี่
แต่งเป็นเงือกโอ้แต่งเป็นเงือกด้วยโอ่
นี ใส่วิกผมยาวสีแดงเสื้อเกาะอกสีม่วงแบบผูกหลังนะส่วนจริตใน้การถ่ายรูปไม่ต้องพูดถึงเลิศมาก
้ โอ เออ 10 10 10
หรือว่าจะกลายเป็นแบบว่า Alice in Wonderland ก็มานะคะนี่
ไหนคะ นี่เหรอคะ
จิบน้ำชายามบ่ายกับน้องปิกาจูค่ะ
อ๋อ
ก็จะมีหลายลุคนะ
ปิกาจูหรือโปเกมอน
ปิกาจูเนี่ยแม่ตัวสีเหลืองเขาเรียกปิกาจูใช่
อ๋อรู้นึกว่าโปเกมอนอ๋อเหรอ
มันมาจาก
อันเดียวกันใช่ไหม
อันเดียวกันนั่นแหละ ใช
อ๋อเหรออ๋อฮะ
่ เนี่ยแหละค่ะเขาก็มีหลายลุค <laughs> ก็เป็นเหมือนรสนิยม
กูไม่แต่งเลยอย่างเงี้ย <laughs> กูไม่เอานี่วันนี้แล้วนี้อะไรอ่ะ
ก็จะเป็นอีกลุคหนึ่งแบบว่าใสๆ
อ๋อ
soft ๆก็จะเป็นเดรสแม่เดรส
อ๋อเป็นเดทด้วยคือเดินเมืองนอกอาจจะได้นะ
อ่า
แต่เมืองไทยแม่ขอแล้วกันนะ
ทำไมอ่ะ
มันมีหินมีอะไรเยอะแยะอย่างมันจะโดนปลา
<laughs> มันก็เป็นเทรนด์ใหม่
อยากให้เกิดแต่งนี้ไปเดินแถวอินโดนีเซีย
ทำไมอ่ะ
รัสเซียก็ได้
ทำไมอะมันเป็นยังไงแม่
เขาตี
เขาตีเลยเหรอ
เขาตีเขาเคี่ยน
อ๋อคือเขาจะแบบว่า คือเนาะเขาไม่ยอมรับใช่ไหมอ่ะ ประเทศนั้นเขาแบบ
มุสลิมก็ไม่เอา
อ๋อ
รัสเซียก็ได้
โอ้โห
กระบอง
กระบองเลยเหรอแม่ โห
เก็บตบ
โหดร้ายมากเลยอ่ะ
เขาหลอกไปก็กระทืบเลย
อ่า
เดินที่ยุโรปประเทศอื่นได้
แต่ประเทศเราก็เริ่มเปิดแล้วนะอืม
เมืองไทยได้ ฮะ
<laughs> ทำไมยังไม่เปิดมากเหรอแม่
คือถ้าเกิดว่าเดี๋ยวน้องเขื่อนก็เสียใจอีกอ่ะ
อ้าวทำไม
ถ้าแต่งขนาดนี้ ทำนมเลยไหม
แม่
<laughs> เดี๋ยวน้องเขื่อนโกรธอีกไม่กล้าพูดเยอะ
<laughs> คือเขาชอบหุ่นแบบแน่นๆเฮ้ยจริงเหรอเขาว่าไงอ่ะ
<laughs> เพราะเคยเอาฉันไปขึ้นในอินสตาแกรม <laughs> ไม่โกรธครับเขาบอกเนี่ยแต่กูกลัวมึง
โอ้
น่ารักเขาเป็นเด็กน่ารักนักข่าวรักน้องเขื่อนน่ะ
น่ารักค่ะ ใช่แต่หนูว่าเขาเป็นคน
แต่งขนาดนี้แม่ก็แนะนำกินยาคุมสิลูก
ดูเป็นคนเปิดเผยจริงใจดีนะแม่
เป็นคนน่ารักนักข่าวบอกว่าไปถ่ายที่บ้านมันเป็นเด็กน่ารัก
อ่า อ๋อ
นักข่าวชมให้แม่ฟังตลอด
ค่ะ
ว่าน้องเขื่อนเป็นเด็กน่ารักเขาก็ทีแรกแม่ก็อุ้ยน่ารักจังหล่อจังหลังแก้ผ้าใช่ไหมมันเริ่มเซ็กซี่เนาะหลังๆแต่งหญิงแม่ก็เลยไม่ดูอีกเลย
อ่าใช่ คือแม่อยากได้ภาพเดิมเหรอ
ไม่หรอกภาพมันจำเป็นภาพหนุ่มเซ็กซี่ไง
อ๋อหนุ่มเซ็กซี่
ตอนที่เขาไปเรียนที่เมืองนอกไงแล้วเขาจะโชว์แล้วก็มีการเปลือยใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ
เห็น diamond hair เบาๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่หุ่นเขาดีมากเลยนะใช่
หุ่นเขาดีไงน้องจากตัวเล็กๆผอมๆเขาออกกำลังกายจนหุ่นดีไง
อ๋ออ๋อ ค่ะ
แล้วตอนหลังเขาก็เริ่มแต่งหญิงแล้ว
ค่ะ
เราก็เลยเฮ้ยน้องลูกสาวกินยาคุมเถอะ
<laughs>
<laughs> มาขนาดนี้แล้วแต่เขาก็คงแต่งเล่นๆมากกว่าแหละ
เออใช่
คงไม่ได้มีอะไรอะฮะ
สีสันสีสัน
สีสันมากกว่านะฮะทำอะไรมีความสุขก็ทำไปเถอะลูกนะคะ
ค่ะ
งานงอกนะฮะนักร้องลูกทุ่งมีภรรยาแล้วถูกสาวแฉนะไปหลอกฟันนะฮะก่อนท้องแล้วก็ทิ้ง
โอ้โห ไม่รู้เป็นใครนะคะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยขาเมาส์ขาเผือกเนี่ยเขาก็ช็อกกันไปตามๆกันนะคะ เพราะว่าในรายการถามสุดซอย คุณโอ๊คเนี่ยเปิดใจสัมภาษณ์คุณหญิงนะ คนนี้เขาเปิดหน้าเลย เขาไม่ปิดหน้าเขาชื่อคุณหญิงนะคะ
เขาไม่ผิดนะ เป็นคุณหญิงแต่ไม่ใช่มียศถาบรรดาศักดิ์เป็นท่านผู้หญิงหรือคุณหญิงนะคะเขาชื่อน้องหญิง
<laughs> คุณ น้องหญิง
แต่เราให้เกียรติเรียกว่าคุณหญิง
อันนี้เขาบอกนามสมมุตินะ แต่เขาไม่ปิดหน้านะแม่นะ
ค่ะ
คือเขาบอกว่าเขาเป็นหญิงสาวนะคะ ที่เขาเนี่ยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังจนมีลูกด้วยกัน
โอ้ย
แต่ว่าถูกฝ่ายชายทอดทิ้ง
ใครวะ โอ้ย
แล้วต้นสังกัดเพลงของฝ่ายชายเนี่ยก็กีดกันด้วยนะคะ ไม่ให้พบเจอกัน
ฉันรู้จักกับโปรดิวเซอร์เดี๋ยวฉันจะไลน์ไปถาม
เฮ้ย จริงเหรอแม่
จริง
และเขาบอกว่าทางต้นสังกัดเนี่ยปิดช่องทางการติดต่อทุกทางด้วย จนตอนนี้เนี่ยเธอต้องดูแลลูกด้วยความยากลำบาก ซึ่งคุณหญิงเนี่ยเขาไม่ได้มาคนเดียวค่ะ เขามาพร้อมกับทนายนิติธรแก้วโตด้วย
ทนายเจมส์
ถูกต้องก็เป็นทนายชื่อดังอีกคนหนึ่งนะคะ คุณหญิงเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังว่าเธอเนี่ยไปประกวดร้องเพลงที่รายการหนึ่ง แล้วด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ยเธอก็ไปเจอกับนักร้องชายคนนี้ แต่ด้วยความที่เธอกับนักร้องชายคนนี้เนี่ยรู้จักกันสนิทกันมาตั้งแต่ตอนเด็กแล้ว พอมาเจอกันตอนโตก็จำได้
เอา เออ
ทีนี้พอจำได้ปุ๊บ ด้วยความที่ช่วงนั้นเหมือนติดต่อกัน เธอก็ทักไปขอความช่วยเหลือจากผู้ชายคนนี้ที่เป็นนักร้องดังนะคะ
เออ
ว่าช่วยหาที่พักให้หนูหน่อย ก็นั่งคุยกันสักพักถามสารทุกข์สุขดิบไปไปมามา
เอา ผู้ชายก็เลยพาไปพักที่บ้าน
<laughs> ไปไปมามานักร้องชายคนนี้มือเริ่มแบบเป็นเถาวัลย์ค่ะ จับโน่นจับนี่
อุ้ย
จับไปหมดเลย
ทำไมเหตุการณ์นี้ไม่เกิดขึ้นกับมาสคาร่า
<laughs> อ๋อเหรอทำไมจะเกิดอะไรขึ้นแม่
โอ้ ไปเกิดขึ้นกับผู้หญิงตัวเล็กๆแต่ทำไมไม่เกิดขึ้นกับอีมาสคาร่า
<laughs> ก็
ถ้าเธอรู้ไหมถ้าเกิดอีเป็นอีมาสคาร่าคดีพลิกเลยนะ
เป็นอะไรแม่
ผู้ชายท้อง
ผู้ชายท้องแทน
อีมาสคาร่าต้องรับผิดชอบ
<laughs> และทีนี้เนี่ยพอจับไปจับมาเธอก็เริ่มตกใจแล้วคุณหญิงก็ตกใจ
ตกใจจนท้องเลยเหรอ
ตกใจแล้วหลังจากนั้นเนี่ยด้วยความที่เธอบอกว่าเธออ่ะก็เหมือนกับเป็นแฟนคลับของนักร้องคนนี้อยู่แล้ว เธอก็เหมือนชอบเขาไงแม่ ก็เหมือนเลยตามเลยอ่ะตา
นี่ขนาดตกใจนะ
มกระแสน้ำไป
บางทีน้องก็พูดอะไรก็ให้มันอยู่บนความจริงบ้างนะคะ
เธอก็บอกว่าเธ
ตกใจแต่ก็ปล่อยเลยตามเลย
อก็
ตกใจก็ต้องกรี๊ดวิ่งหนีออกมาสิวะเฮ้ยพี่ทำอะไรหนูอะทำไมพี่มาแตะอ่างหนูสิแล้วก็วิ่งหนีออกไปเลย เออไม่ใช่ตกใจแล้วเลยตามเลย
อาจจะแบบสะดุ้งแล้วก็โอเคค่ะเลยตามเลยอะไรอย่างเงี้ย
บ้า เหรอตกใจมันต้องหนีเลยแหกปากโวยวายแล้วมันต้องวิ่งหนีออกมาเลยไอ้นักร้องเลวมาจับตูดฉันนู่นนี่นั่นอาละวาดเลย
ค่ะ เธอก็ยอมรับไงแม่ว่าเธอมีเพศสัมพันธ์กับนักร้องชายคนนี้
เอามันก็ต้องมีสิคะไม่มีจะท้องได้ยังไงคะ
แล้วเธอก็บอกว่าครั้งแรกที่มีอะไรกันเนี่ยเธอยังไม่รู้ว่านักร้องชายคนนี้เนี่ยเขามีเมียแล้วแต่มารู้อีกทีก็คือตอนที่ผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาไปลงเหมือนน่าจะไปลงรูปอะไรเงี้ยใน Facebook ส่วนตัวนะคะ
ยังไงต่อ
ทีแรกก็เหมือนกับคุยกันนะคะเขาก็บอกว่าเลิกกันไปก่อนดีไหมแต่ด้วยความที่เธอบอกเธอทำใจไม่ได้
อืมเอาเอาเอา
<laughs> ก็เลยบอก
ฉันว่าน้องเขามีปัญหาปะ
ก็เลยตกลงกันว่าโอเคปิดเรื่องนี้เงียบๆก่อนละกัน
เป็นเมียน้อย
ตอนแรกยังไม่ท้องนะแม่ตอนแรกยังไม่ท้องนะคะเจอกันปี60แต่ว่ามาท้องปี61นะคะด้วยความที่รักเขามากๆนะก็ปิดเป็นความลับตลอดไม่บอกเขาในืเรื่องของส่วนที่ว่าท้อง
อ๋อเหรอ เอาเอา อ๋อเหรอ รักแล้ว อ ม แล้วทำไมไม่ปิดไปตลอดไป <laughs> กูจะปิดตลอดไปแล้วไงต่อ
ด้วยความที่พอท้องแล้วพอแบบว่าเหมือนมีลูกเนาะมันอาจจะด้วยความลำบากไงแม่ก็เลยทำให้หลังๆมาเลยทำให้ต้องไปบอกกับนักร้องชายคนนี้นะคะแต่พอไปบอกเนี่ยนักร้องชายคนนี้ก็ไม่เชื่อเธอหาว่าเป็นลูกของสามีเก่าหรือเปล่าอะไรแบบนี้
เออ วะ เออ อ๋อทึบอ๋อเหรอแล้วไงต่อ
แล้วทีนี้เนี่ยก็เหมือนกับพอพูดไปพูดมาก็ผู้ชายคนนี้เขามีการเหมือนกับว่าบล็อกเฟซบล็อกไลน์ของผู้หญิงคนนี้ไปเลยเหมือนติดต่อกันไม่ได้นะคะเธอก็เลยรู้สึกว่า
อืมเธอก็เลยโกรธเธอก็เลยแฉเลย
ใช่เธอต้องออกมาเรียกร้องเพื่อที่ว่าเธออยากที่จะให้เหมือนผู้ชายคนนี้เนี่ยช่วยมารับรู้หรือว่ามารับผิดชอบในส่วนของลูกหน่อย
แล้วมีชอบ
นะคะแต่ว่าเธอก็ยังพูดไม่ชัดเจนอะในเรื่องของการที่มีลูกเพราะว่าถ้าไปนั่งฟังในรายการเนี่ยก็คือคุณเออเขาจะถามว่าอ้าวเธอก็ไม่ได้ชัดเจนมากนี่ในส่วนที่ว่าคือพอไปบอกกับนักร้องคนนี้เขาก็เหมือนไปพูดประชดอีกว่าอ่ะใช่เป็นลูกของสามีเก่า คือเหมือนผู้หญิงคนนี้เขาก็ไปประชดอะแม่ถ้ามองในแง่ของความสัมพันธ์เขาก็เหมือนโกรธด้วยมันก็เลยไม่มีความชัดเจนว่าเป็นลูกของนักร้องชายคนนั้นจริงๆนะคะทางทนายเขาก็เลยบอกว่ามันก็เป็นเหตุผลนะถ้าเกิดว่าฝ่ายชายเนี่ยเขาก็มีโอกาสปฏิเสธล่ะว่า
อ๋อเหรอ โกรธด้วย แล้วเขาไม่มั่นใจไง
ลูกไม่ใช่เขาก็ไม่มั่นใจไง
ว่าลูกเขาหรือเปล่า
เขาก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธนะคะเขาก็บอกมันเป็นเหตุผลคลาสสิกแหละถ้าเกิดว่าผู้ชายคนนี้จะบอกว่าไม่ใช่ลูกเขาอันนี้ทนายเจมส์เขาบอกนะคะแต่ว่าในทางกฎหมายเนี่ยมันต้องมีการไต่สวนแล้วก็พิสูจน์
อืม อืม
DNA การร้องขอให้ศาลเนี่ยมีคำพิพากษาให้บิดาเป็นพ่อที่ชอบด้วยกฎหมายของลูกศาลต้องไต่สวนเป็นที่พอใจนะคะแล้วก็การไต่สวนไม่ต้องตรวจ DNA ก็ได้ถ้าเกิดว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยเขายอมรับกันแต่ถ้าเกิดการโต้แย้งเนี่ยมันก็ต้องตรวจ
อืม ตรวจ DNA ไปจบ
แต่มันก็ยังเหมือนงงๆคาราคาซังเนาะแม่เนาะ
เอาล่ะสร้าง
<laughs> แต่ไม่รู้ว่าเป็นใครเพราะมันกว้างมากเลย นักร้อง
ลูกทุ่ง
ลูกทุ่งมีเมียแล้วนะ
โอ้ก็มีเมียกันทุกคนกูเห็น <laughs> ขนาดพี่เอชายายังมีเมียเลย
<laughs> อ๋อใช่
เออทุกคนก็มีเมียหมดใครอ่ะ
ไม่รู้นะ
นักร้องลูกทุ่งเหรอ
ค่ะ
แม่เจินหรือเปล่า
อุ๊ยแม่จนเหรอแม่
<laughs> ไม่ใช่อ๋อไม่ใช่แม่เจินนะอ๋อแม่เจินไม่ใช่ลูกทุ่งแม่เจินเป็นลูกกรุงเป็นสตริง
เออใช่ใช่ <laughs> เอาจริงๆเนี่ยถ้าเป็นความจริงก็เห็นใจเธอนะ
แล้วนักร้องลูกทุ่งผู้ชายทั้งนั้นเลยอ่ะ
อืม
แม่เก้งแม่กวางมีไม่กี่คนแต่แม่เก้งแม่กวางดังทุกนาง
อ๋อ
แต่ผู้ชายก็ดังอ่ะนักร้องลูกทุ่งอ่ะไม่รู้ว่าพูดยากเดี๋ยวไปถามพี่นุ
ค่ะอืม
โปรดิวเซอร์ก็ชื่อนุ
เอาเหรอ
เดี๋ยวถามอะไรพูดใหม่เหรอให้พูดใหม่ อ่ะช่วงนี้นะคุณผู้ชมนะเวลาหมดแล้วก็เร่งใหญ่เลยนะคุณผู้ชมนะฮะต้องขอขอบคุณ AB นะฮะคอลลาเจนนะเป็นคอลลาเจนที่ใส่สารสกัดก็คือรังนกนะฮะแล้วก็วิตามินซีด้วยบำรุงสุขภาพบำรุงผิวบำรุงกระดูกคุณผู้ชมวิธีการก็ง่ายๆเลยน้ำเปล่าก็ได้ผสมเข้าไปนะฮะหรือคุณผู้ชมจะใส่ในอาหารก็ได้นะต้มยำข้าวต้มโจ๊กนะฮะหรือว่าแกงเขียวหวานหรือแกงอะไรก็แล้วแต่ใส่เข้าไปนะบำรุงเข้าไปใครที่กำลังจะผ่าตัดกระดูกหรือหลังผ่าตัดกระดูกหรืออยากให้กระดูกคุณพ่อคุณแม่แข็งแรงต้อง
อืม
AB Collagen ราคาย่อมเยามากๆวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
สำหรับวันนี้ค่ะ ถ้าคุณรับ AB Collagen ไป 1 กระปุกนะคะ แถมให้อีก 1 กระปุก แล้วก็ยังแถมให้อีกค่ะ กับแบบขนาดพกพาให้อีก 1 กระปุก ทั้งหมดนี้ราคาพิเศษมาก ๆ เลย ลดเหลือเพียงแค่ 990 บาทเท่านั้นสนใจโทรเลยค่ะ 065-594-1925 ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ 065-594-1925 หรือจะแอดไลน์มาสอบถามก็ได้ค่ะ ที่ AB Collagen 1 ค่ะ
วันนี้เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนแล้วก็กระเทยข้างในที่วันนี้โดนหนักมากนะฮะต้องลาไปพร้อมๆกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ